แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสร ชื่อก้องของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ประกาศค่าตัวเมสัน กรีนวู้ด อยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโร โดยทีมยักษ์ใหญ่ของสเปน สองทีม ให้ความสนใจ การตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะขายเมสัน กรีนวู้ด ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นการเคลื่อนไหวที่สะท้อนถึงความท้าทายที่สโมสรต้องเผชิญในเรื่องของการจัดการกับสถานการณ์นอกสนาม และการตอบสนองต่อกระแสความคิดเห็นจากแฟนบอล การย้ายไปค้าแข้งกับเคตาเฟ่ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลถือเป็นโอกาสสำหรับกรีนวู้ดในการเริ่มต้นใหม่ หลังจากช่วงเวลาที่ท้าทายในอาชีพค้าแข้งของเขา การตั้งค่าตัวของกรีนวู้ดที่ สี่สิบ ล้านยูโร และความสนใจจากทีมดังของสเปน อย่างบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดนั้น แสดงถึงคุณค่าและศักยภาพที่ตลาดยังมองเห็นในเขา การทำไปแล้ว เจ็ด ประตูและ ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบสี่ นัดให้กับเคตาเฟ่เป็นสถิติที่น่าประทับใจและช่วยเพิ่มความน่าสนใจของเขาต่อทีมอื่นๆ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การขายกรีนวู้ดอาจเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก เนื่องจากเขาเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของสโมสร และเคยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงสุด อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนอกสนาม และการตอบสนองจากแฟนบอลอาจทำให้สโมสรเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งจำเป็น